Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike BKK Bigbike ครับผมโอ้โห ดูดิโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ มีใครเคยเห็นไหมครับน้องๆรถอันเนี้ย รถแบบรถไอ้มดแดงอ่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่รถญี่ปุ่นนะมันเป็นรถยุโรปครับโอ้โห rare item คิดว่าน่าจะไม่มีอีกต่อไปแล้วในช่องผมเนี่ยน่าจะมีคันเดียวแค่นี้แหละหาไม่ได้แล้วครับอันนี้เป็น BMW S1000R มัน R เดียวนะมันไม่ใช่ Double R นะ ก็ ความพิเศษคือท่อ Full Titanium แล้วก็เป็นล้อมาเชส ล้อมาเชสคันนี้นี่เป็นสีดำนะ ล้อมาเชสสีดำนี่บ่งบอกถึง บุคลิกของเจ้าของรถ บุคลิกแบบนี้คืออะไรรู้ป่ะไม่กลัวเมียครับทุกคน <laughs> บอกเลย หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูเจ้าของรถแล้วครับพี่ฮอครับเชิญครับพี่ฮอโอ้โหมาแล้ว number one
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่ฮอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไงมาไงครับพี่ฮอเล่าให้ผมฟังหน่อยถึงเลือกคันนี้มา
ผมดูมาตั้งนานแล้วครับ
ครับ
ดูมาตั้งแต่ขับ CB
อ๋อเมื่อก่อนขับ CB อ่ะครับพี่ฮอ
ใช่ครับดูมาตั้งนานแล้ว
อ๋อแสดงว่าชอบ Naked ใช่ไหม
ใช่ครับ
CB 650ใช่ไหมครับ
เออเป็น CBR ครับแต่ว่ามาเล่นตัวพัน
อ๋อ CBR ไม่ใช่ CB 650นะ
ใช่ครับแล้วก็มาเล่นตัวพันเป็นตัว naked ครับเพราะว่าชอบรถแปลก
ครับ อ๋อชอบรถแปลกครับ
คน คนขับค่อนข้างน้อยครับ
ครับ ก็ไม่ค่อยเจอตามท้องถนน
ใช่ครับ
ครับ
ในสปน่าจะมีอยู่ประมาณ4-5 คัน
อ๋อในสปมี 4-5 คัน
ประมาณนี้ครับที่เหลือก็แปลงกันไปแล้ว ซะส่วนใหญ่
อ๋อแปลงเป็น Double R ไปหมดนะครับ
ใช่ครับ
พี่หอมผมถามหน่อยคันนี้นี่รถปีอะไรครับ
รถ มันเป็นคศ16ครับแต่รถ
อ๋อปี 16ครับ
ออก เขาออกศูนย์มาตั้งแต่ปี2018มันเป็นจด18ครับ
ครับ อ๋อจด18ก็คือเหมือน อันนี้ผมไม่รู้ผมใช้คำศัพท์ถูกป่ะนะเป็นรถแบบ
ค้างสต็อก
คือยังไม่ได้ขายค้างสต็อก2ปีแล้วค่อยมาจดตอนปี 18
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้เก่านะครับไม่เก่าเลย
ไม่ได้เก่าครับ
โอ้โห อย่างแบบนี้นี่ มันราคาถูกกว่าตัว Double R ใช่ไหมครับพี่ออง
ถูกกว่าครับมันมือหนึ่งมันอยู่ประมาณ6กว่าครับ
อ๋อ มือหนึ่งอยู่ประมาณ600,000
ประมาณนี้
กว่าบาทแต่ผมถามพี่ฮอก่อนว่าวันนี้เราคุยราคาของแต่งกันได้ใช่ไหม
คร่าวๆแล้วกันนะครับ
คร่าวๆนะเพราะว่ามีภรรยามาคุม
ครับ <laughs>
<laughs> เมื่อกี้ผมพูดถูกหรือเปล่าว่าไม่กลัวเมีย
ใช่ไม่กลัวกลัวเมียกลัวหมาดีกว่าครับ
<laughs> จบตรงนี้เลิกกันแล้วนะไม่เกี่ยวแล้วนะ
โอเค
<laughs> โอเคเริ่มเลยครับไม่ฮอ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูของแต่งกันคันนี้
เอาเป็น
เดี๋ยวผมถามขออนุญาตถามราคารวมๆประมาณเท่าไหร่
ก็เป็นแสนอยู่นะครับพี่
อย่างเช่น เป็นแสนอยู่ครับ
เป็นแสนอยู่ครับ
อย่างท่อฟูนี่ก็กดเป็นแสนแล้วนะผมว่าเกือบ
ถ้ารวม ท่อฟูประมาณ 80,000 ครับ
โอ้ท่อฟูก็เกือบแสนแล้วอะ
ประมาณนั้นแต่ถ้ามือสองก็เขาก็ใช้กันอยู่ประมาณ 40,000
ครับมือสองก็อีกเรื่อง
ใช่
มา เริ่มเลยครับด้านหน้า
อันนี้ก็จะเป็นคิววันเดอร์ลิสนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท
คิววันเดอร์ลิสนะโอ้โหนี่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
ใช่ครับ โลโก้จะอยู่นี่เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิวของพวก BM เขาใส่กันเยอะครับ
อ๋อ
แต่อันนี้มันเป็นตัวสูงมันจะมีตัวต่ำก็มี
ครับ ก็ทรงสูงๆหน่อย
ครับ
ครับ
แล้วก็มีหน้าคาร์บอน
หน้าคาร์บอนครับ
แล้วก็มีชิ้นนี้เป็นคาร์บอนครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นคาร์บอนทำสี
อ๋อ
ใช่เป็นคาร์บอนจริงๆมันเป็นคาร์บอนล้วนใช่
สีแดงนี่ก็คือจริงๆเป็นคาร์บอนแต่ว่าไปทำสีแดงให้เข้ากับรถครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นคาร์บอนทั้งชุดเลยว่างั้นเถอะข้างหน้า
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นหน้าคาร์บอน
ครับ
คาร์บอนตัวนี้ก็จะเป็นลาย1ลาย2ผสมกันนะครับ
อ๋อคนละลายกันด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่ามันเป็นชิ้นเดียวกัน
ครับอ๋อโอ้โหอย่างนี้นี่ทำยากเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันเป็น ไอเนี่ยของอะไรนะลิมเบอร์เกอร์
อ๋อคาร์บอนลิมเบอร์เกอร์ด้วยโคตรสุดครับ
ครับ ครับแล้วก็มีบังโคลนคาร์บอน
อ๋อ ครับ
เป็น pure หมดเลยคันนี้
อ๋อเป็น pure คาร์บอนหมดเลยไม่ได้งานหุ้มนะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ใช่งานหุ้มครับ
ครับ อย่างหล่อครับพี่ฮอ
แล้วก็มีกันสะบัด Öhlins
อ๋อ
หมกอยู่ข้างล่าง
ครับ
ไม่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเห็นแค่เม็ดปรับ
อ๋อเห็นอยู่ครับ
เวลาขโมยจะเอาไปก็จะเห็นแค่เม็ด
อ๋อเห็น
<laughs> เม็ดปรับ ขโมยไม่ค่อยเห็นแล้วครับ
นี่ นี่ กันสะบัด โอลินเป็น
ใช่ครับ
manual นะ
ครับเป็นแมนนวลครับ
โอ้โหกันสะบัดอยู่ข้างล่างโคตรเท่เลยก็คล้ายๆกับพวก Double R แหละตำแหน่งเดียวกัน
ครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันครับ
ครับ
แล้วก็มีกันล้มหน้าครับ
กันลมหน้าครับเป็นชามถ้วยน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นถ้วยน้ำจิ้มที่ยอดฮิต
อ๋อครับ
จานหน้าครับเป็น Brembo
โบ
HP ก็คือ Brembo ที่มันเป็น
หมุด floating
ใช่ครับเป็น floating
อ๋อครับ เดี๋ยวพี่ฮอผมย้อนกลับไปถามเรื่องราคากันสะบัดกับขาเนี่ยครับเอาขา
ขามันไม่ต้องซื้อครับกันสะบัดก็
ครับ
หมื่นหลักหมื่นครับ
อ๋อกันสะบัด Öhlins ก็ประมาณหมื่น 11,000 12,000ประมาณนี้
ครับ ครับประมาณนี้ครับหมื่นต้น
ครับ
ๆขามันไม่ต้องซื้อครับเอามาก็ใส่ได้เลย
ก็ เพราะโดยปกติพวกนี้มันมีกันสะบัดมาอยู่แล้ว
ใช่ครับกันสะบัดเดิม
เป็นของเดิมอยู่แล้วเราก็ถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใส่ไปได้เลยครับ
ครับ แล้วอย่างนี้มันจะมีพวก ไฟโค้ดโชว์อะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ไม่มีครับมันไม่ใช่ไฟฟ้าครับของเดิมก็ไม่ใช่
อ๋อเป็น manual เหมือนกันของเดิมก็ manual ครับ
ใช่ครับ แต่ว่ามันปรับไม่ได้ <laughs> ของเดิม
อ๋อปรับไม่ได้
ใช่
คือมีระดับเดียวเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ตามยถากรรมครับ <laughs> ของเดิม
อ๋อก็ ต้องเปลี่ยนนะเพื่อที่จะได้ปรับได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ จาน Brembo หมุด floating นี่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ มือสองอยู่ประมาณ14,000 15,000ประมาณนี้ครับ
โอ้แล้วถ้ามือหนึ่งอะครับ
มือหนึ่งน่าจะสองกว่าครับ
โอ้
20,000กว่า
โอ้โห อันนี้นี่คุณสมบัติมันคือแบบ เอาไว้เวลาพวกรถสนาม
ใช่ครับ ไว้เข้าโค้งแล้วเราเลียเบรกได้
ว่าเข้าโค้ง
<laughs> ประมาณนี้
เลียเบรกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
คือ เวลาพวกรถสนามเงี้ยเวลาเขาเข้าโค้งแล้วเขาบีบเบรกหน้าเนี่ยมันจะได้ไม่สะบัดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าหมุดนี้มันจะมาซับพวกเบรกหน้าล้อหน้าเราได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับจะมาซับแรงกระแทกได้ล้อมาเชสครับ
โอ้โหล้อมาเชสสีดำที่ผมบอกเมื่อกี้
สีดำ แล้วก็แปะสติกเกอร์ก้าน
อ๋อสติ๊กเกอร์เรืองแสง
ใช่ครับ
ครับอันนี้ผมรู้มาจากรถพี่บีมเพราะพี่บีมเขาแปะอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมคิดว่าทำสี
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นสติ๊กเกอร์เรืองแสงกลางคืน
ใช่ครับผม มันก็จะแจ่มๆหน่อย
ครับ ผมถามหน่อยครับพี่ฮออย่างคนเนี่ยที่เวลาเขาใส่ พวกล้อมาเชสเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาเป็นพวกสีทอง แต่ว่าอย่างพี่ฮอไม่ชอบ
ผมชอบสีดำมากกว่านะตอนแรกก็คิดว่าจะขาย
ครับ ครับ
ต่อในให้พวกกันนี่แหละครับ
ครับ
แต่ว่าคิดไปคิดมากลัวใส่สีทองแล้วมันดูเก่ามันดูเบื่อ
อ๋อ
ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยชอบสีดำอยู่
ครับ
ประมาณนี้เลยครับอารมณ์
ครับ แล้วอย่างสีดำสีทองราคามันเท่ากันไหมครับ
สีดำน่าจะถูกกว่าครับ
สีดำถูกกว่านิดหน่อย
ใช่ครับนิดหน่อยครับ มือหนึ่งอ่ะถูกกว่า
สุดยอดเลยครับมันดูดุดุนะพี่ฮอเนาะ
ใช่ครับจะดูดุหน่อย
ครับ ครับ
มันดูไม่เบื่อครับ
ครับกันล้มกลาง
กันล้มกลางก็จะเป็นของ Evotech ครับ มัน
ครับ
ปกติ Double R เนี่ยมันจะใส่ตรงนี้ได้เลย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นS1000R มันจะต้องมีขาของ Evotech ต่อมาอีกราคามันก็จะขึ้นมาอีก
อ๋อมีขา โอ้โห
มันก็น่าจะประมาณ10,000ครับ
ครับ โดยปกติพวก
ใช่มือหนึ่ง
Evotech อะไรพวกนี้ก็แพงอยู่แล้ว
ใช่ครับรวมขา
แล้วต้องมีขาอีก
ครับ
โอ้โหอย่างนี้นี่สั่งจากไหนอะไรยังไงครับเนี่ยพวกนี้มันเพราะว่ารถมีน้อยด้วย
มันก็เพจร้าน มันมีขายอยู่แล้วครับตามเพจ
อ๋อแต่ก็มีขายอยู่
ใช่ครับ
ตรงรุ่น
ใช่ครับ
หาไม่ยากใช่ไหมครับพวกของแต่งพวกนี้อ๋อ
ไม่ยากครับ เขาก็ใส่กันเยอะครับ
ครับ
แล้วก็กาดหม้อน้ำมากาดหม้อน้ำครับ
กาดมะน้ำอ๋อโอเคเลย
กาดหม้อน้ำก็จะเป็นของ R&G
อ๋อครับกาดมะน้ำ RNG
ตอนแรกมันเป็นสีแดงครับ แต่ผมเอามาให้พี่ดีมไป powder coat ใหม่เป็นสีดำมันจะได้ดูดุกว่าเดิมครับ
อ๋อ ครับให้มันเข้ากับพวกคาร์บอนแล้วก็ชุดสีดำๆด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่งั้นถ้าสีแดงนี่เด่นอยู่ที่เดียวเลยตรงนี้
ใช่
แปลกๆหน่อยนะครับ
แต่กาดหม้อน้ำ RNG ผมก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ว่าทำไมไม่มีหูยึดให้ มันให้มาแต่ cable tie รัดอย่างเดียว
อ๋อเหรอครับ
ใช่
เป็น
ข้างๆก็จะเป็นครอบเฟรม แต่ว่ามันเก่าแล้วครับ เหลืองแล้ว
เริ่มเหลืองแล้ว
ใช่ครับ เพราะมันร้อนมาก
นั่น อ๋อใช่ครับ
BM มันร้อนมากนะครับ
อืมใช่ใช่ผมเคยขี่ตัว Double R อยู่โคตรร้อนเลยอันนี้ก็น่าจะร้อนไม่แพ้กัน
ใช่ครับพี่ ร้อนร้อนเหมือนกันครับ ความร้อนก็ขึ้นเท่ากันนะครับ
ครับ
เป็นร้อยอยู่ <laughs> ถ้าติดไฟแดง
ครับ
แล้วก็มีกันล้ม
กันล้ม
GB
GB Racing
ใช่ครับ ยอดฮิต
ยอดฮิต ราคาโคตรแพงเลยกันล้ม GB Racing เนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
อันแค่นี้มันโคตรแพงเลยเป็นหมื่นอะใช่ไหมครับพี่นอ
ใช่พี่ ใช่
โอ้ วัสดุมันทำด้วย
9,500 ถึง10,000ประมาณนี้
แล้วก็สาย
แล้วก็ท่อน้ำ
ท่อน้ำ
อะไรเขาเรียกอะไรใช่ครับแซมโก้
แซมโก้ ครับ
แล้วก็จะมีชุดเล็ก ๆ ที่มันอยู่ซ่อนอยู่ข้างในด้วยครับ มันไม่ได้โชว์แค่นี้
อ๋อ
มันจะอยู่ข้างในอีก
อ๋อ
มันมาเป็นชุดนะครับ
มันมาเป็นชุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีกาดคาร์บอน กาดปั๊มน้ำ เป็นงาน pure carbon ครับ
ครับ
ต่อมาเป็นเกียร์โยง Lightech ครับตรงรุ่น
เกียร์โยงไลเทคครับ
ตรงรุ่นเลย
เกียร์โยงนี่เท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ 20,000
18,000 20,000
20,000กว่า
ไลเทคนี่แพงอยู่แล้ว
เป็น Lightech R ครับ
ครับ
ที่มันพับได้
อ๋อพับได้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ต่อมาก็ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่เลยแล้วกันไหนๆก็นั่งแล้ว
ก็เป็นท่อ full aero ครับ
ครับ
ทั้งเส้นเลย
Aero
ส่วนใหญ่
Full System Titanium
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ S1000 เขาก็จะฮิต shorty กัน
ครับ Akrapovic
ใช่ครับ
ครับแต่ว่า
แต่อันนี้เรา
พี่ฮอก็อันนี้
ครับ aero
Aero มันจะนุ่มเหรอพี่ฮอหรือว่าไง
ใช่ครับ เสียงก็นุ่มนุ่มอยู่ครับ ไม่ดังมาก
นุ่มอยู่ ก็อย่างพวกตัว Double R เนี่ยครับเวลาเขาผ่อนคันเร่งนี่ยิงบุ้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 งอย่างของพี่ฮอยิงไหมครับ
ยิงเหมือนกันครับ
ยิงเหมือนกันตัว R เดียวก็ยิงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยิงเหมือนกันครับ ท่อตดเหมือนกัน
ผมถามหน่อยว่าเครื่องนี่มันบล็อกเดียวกันเลยครับ
บล็อกเดียวกันครับ แค่ว่าตัวนี้มันต่อแรงม้า แล้วก็ข้างในอาจจะไม่เหมือนกันบางส่วน ผมก็ไม่แม่นสเปค
อ๋อ ครับ ไม่แม่นสเปคแต่ว่าถ้าสมมุติรูปทรงบล็อกนี่ก็คือ
ข้างใน
Double R เลยว่างั้นเถอะแต่ว่าตอน
ใช่ครับบล็อก double R เลย
แรงม้าลงอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ตอนแรงม้าลง
เพื่อแบบ มาทำใส่ naked ขี่ชิวๆอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่ได้เน้นแบบหมอบเท่าไหร่
ใช่ มันตอนแต่ว่ารอบต้นอ่ะมันจะจัดขึ้น
ครับอ๋อครับ
จะทำให้รอบต้นมันจัดขึ้น
เปิดลอยอย่างเงี้ย
ใช่ครับบิดยังไงก็ลอยอยู่แล้ว
ครับ อืมครับ
อันนี้เป็นรถเดิมครับ ยังไม่ได้แฟด
อ๋อ
รถเดิม
ครับ
นะครับ
แต่ก็แรงแล้ว
แรงครับแรง
แรงอยู่แล้วแหละ <laughs> มันก็1,998อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซีซี
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ในเล่มเป็น999
เอา999ครับ
ครับ
ต่อมาก็เป็น pure carbon บังโคลนใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็น pure carbon บังโคลนครับ
คาร์บอนและตรงนี้รูอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเอาไว้เวลาโช้คมันกระแทกเนี่ยครับ จังหวะยุบกล่องแบตอะมันจะ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะยุบถึงนี่ได้
ครับ โคตรเท่เลยคือโดยปกติของเดิมมันก็มาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ของเดิมก็มีรูครับ
มีรูเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับ
อ๋อ อ้าวแล้วทำไม อย่างเช่น Double R มัน
มี
ไม่มีเหมือนกันอ๋อเหรอครับสงสัยผมไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
เหมือนกันมีเหมือนกันครับ มีเหมือนกัน ใช่ครับจะมีรู
เอออันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
แต่ขี้ดินดีดดีมาก <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมเข้ารูออกรูนี้พอดีนะดินนะ
ใช่ครับ
หินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
ครอบอาร์มแต่เป็นครอบชิ้นเล็ก
ครับ
ผมไม่ชอบชิ้นใหญ่
เออมาแบบครอบแค่ครึ่งเดียวนะ
ใช่ครับถ้าชิ้นใหญ่มันดูคาร์บอนเยอะไปครับ
ครับ
ไม่ค่อยชอบก็เลยซื้อชิ้นเล็กมา
อืม อืม
ของวูด
วูด ครับ
ใช่ครับ
พี่หอยแต่งรถโคตรเท่เลยแต่งแบบ
<laughs> แบกแนว
แหวกแนวมากอ่ะเออ
<laughs>
โคตรเท่เลยครับพี่หอ
ครับ
โช้คหลังนี่ ติดรถมา
ติดรถครับเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่แล้วครับ
โช้คไฟฟ้าติดรถของ BM
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็กันล้มหลัง
กันล้มหลังด้วยน้ำจิ้มครับ
ก็เป็นถ้วยน้ำจิ้มเหมือนกันครับ
ครับ
ยอดฮิต 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
ใช่
คู่หน้าหลังนี่ชุดนี้ 3,000 กว่าบาทเหรอครับ
ใช่ครับ3,500ประมาณนี้3,590 บาท
อ๋อชุดเลยใช่ไหมหน้าหลัง 3,500 50
ใช่ ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
อ่า
ก็มันมาเป็นชุด
ครับ
นะครับส่วนอันนี้มันก็มาเป็นชุดกับบังโซ่เลยมันจะติดกันมาเลย
อ๋อบางโคน ครับบางโคนหลัง
แต่ถ้าของ BM ของเดิมมันจะไม่ติดกันมันจะแยกชิ้น
อ๋อถ้าของเดิมบางโคนแยกชิ้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันไปเลยบางโซ่บางโคน
ใช่ ใช่ ใช่ครับเป็นของแต่งมันก็จะเป็นชิ้นเดียวกัน
ทั้งชิ้น ครับ ครับ
ครับ
อ๋อโซ่เดิมไม่ได้แบบเป็นโซ่แต่ง
ใช่ครับแต่เป็นสเตอร์แต่งครับเพราะสเตอร์มันต้องมากับล้อแต่ง
อ๋อสเตอร์แต่ง อ๋อใช่ใช่ล้อก็ล้อมาเชสนี่มันต้อง
ครับ
แปลงไม่ต้องแปลงอะไรไหมครับ
ไม่ต้องแปลงครับล้อมันตรงรุ่นครับ
ไม่ต้องแปลง อ๋อแต่ว่าก็เปลี่ยนสเตอร์อะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มี Spoon Evotech
Spoon Evotech ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มีเกียร์โยง
อ่าเยอะๆ
ฝั่งเกียร์
ครับ
Lightech แล้วมี quickshifter
มี quickshift ด้วย
ครับ quickshift ศูนย์เลย
ครับขึ้นลงไหมครับ
มีขึ้นอย่างเดียวครับ
อ๋อขึ้นอย่างเดียว
ใช่
ครับ
มีขึ้นอย่างเดียวก็ BM จะดู วัดน้ำมันเครื่องจะดูตรงนี้ปกติรถญี่ปุ่นจะดู
อ๋อ ดู ฝั่งนู้น
ขวา
ครับ
ใช่ครับ BM จะดูซ้าย
อืม เปื่อยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กำคลัตช์ยังอยู่ฝั่งซ้ายเลย
เออ ครับเออใช่จริงๆด้วย
<laughs> ถ้าคนไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามัน
ครับ อืมรถยุโรปก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ ท่อน้ำแซมโกะฝั่งนี้จะมีโชว์แค่สองฝั่งเนี้ยครับแต่ถ้ารื้อเปลือกมามันจะมีอีกหลายเส้นเลย
อ๋อครับ มีเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นท่อชุดน้ำ ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นกันล้ม Evotech
กันล้ม Evotech
แล้วก็จะมีขา Evotech เนี่ยครับที่มันแยกกัน
ครับ คาร์บอนทั้งคันอีกทีนะพี่ฮอคาร์บอนทั้งคันประมาณกี่บาทครับ อย่างที่พี่ฮอใส่ไปเนี่ยโดยประมาณนะ
ประมาณหน้าด้วยเฉพาะหน้าเดียวมันก็20,000แล้ว
โอ้หน้าเดียว20,000แล้วอ่ะเพราะว่าเป็น
ครับ
pure เนี่ยแล้วก็มาทำสีอะไร
ใช่ประมาณ 4-5 หมื่นประมาณนี้ครับคาร์บอน
คาร์บอนทั้งคัน50,000นะ โอ้โห น่าจะประมาณนี้
ครับ
ครับเดี๋ยวผมถามหน่อยว่ามันมีพวก traction อะไรเหมือนกันกับตัว Double R เลยป่ะครับ
มีเหมือนกันครับ
ก็มี เขาเรียกเป็น cruise control
มีครับมี
เป็นแบบล็อกคันเร่งใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
แล้วก็มี เป็น warm hand warm อุ่นมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มีครับ มีครับมีเหมือนกันครับ
อ๋อ มันก็เหมือนกันกับ Double R เพียงแค่เป็น naked อย่างเดียวแล้วก็ตอนแรงม้าแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนฟังก์ชันอย่างอื่นเหมือนกันหมด
ใช่ครับฟังก์ชันอย่างอื่นเหมือนกันหมด
ครับ อืม
S1000 ตัวนี้จะยังไม่มีล็อกรอบออกตัว
อ๋อครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่มี pit lane
อื ม
pit lane ที่ขี่ไว้ใน pit ที่ว่ามันจะล็อกความเร็วอะครับ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าล็อกความเร็วเวลาที่เราขี่ไกลๆอย่างเงี้ยยังไม่มีใช่ไหมครับ
ยังไม่มีครับเหมือนแบบว่าเราตั้งรอบไปที่
อ๋อ
3,000 รอบใช่ไหมขี่แล้วรอบมันจะตัดเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อไม่
ความเร็วไม่มากเหมือนขี่ในสนาม
อ๋อไม่ใช่ cruise control อันนี้
ใช่ครับ
มันคือแบบพวก ล็อกล็อกรอบตัดเอาง่ายๆภาษาชาวบ้าน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับไม่มีก็คือเต็มที่เลยว่างั้นเถอะ
ใช
นะครั่บผมว่าดีกว่า <laughs> แต่ว่าพวกรุ่นใหม่ๆมันมีพวกล็อกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เหมือนเอาไว้ขี่ในสนาม
รอบ มันจะตัดรอบมันจะตัดที่ประมาณแล้วแต่เราตั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ ใช่ครับความเร็วมันก็จะล็อกด้วย
อ๋อครับ
ใช่
ท้ายนี้มันก็คือ
ไฟเลี้ยวก็จะแยกกันครับอันนี้ก็จะเป็นของแต่งอีก
อ๋อ
ถ้าติดไฟท้ายเลยมันจะมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อ ครับถ้าเป็นแบบไฟเลี้ยวในตัวไฟท้ายมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้พี่ฮอก็แต่งแบบ
ครับ
เปิดอย่างนี้โอ้โหโคตรเท่เลยทำเองครับพี่ฮอ
เห็น มันมีขายอยู่แล้วครับทั่วไป
อ๋อ
ของ BM
อืมยางเนี่ยยางเยอะเลยยาง
ยางเก่าแล้วเป็นยางมือสองสนามครับ
ครับ
เป็นยางพิเรลี่สายฟ้า
พิเรเล่สายฟ้า
ยอดฮิต
ครับ
<laughs> อันนี้จะเป็นเบาะเจลครับเป็นเบาะเดิม
อ๋อ เบาะเดิม
ที่แกะไปทำเจลข้างในนะครับ
อ๋อใส่เจลข้างใน
ใช่เนี่ยมันจะเป็นรอยอยู่ครับ
อ๋อมันจะนุ่มใช่ไหมครับ
ปาดใส่เจล ใช่ครับมันจะนุ่ม มันจะไม่ปวดตูดนะครับ
อืม เวลาขี่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันจะไม่เหมือนเบาะเดิมใช่ครับ
ครับแล้วก็สูงขึ้นใช่ไหมพี่หอมันก็สูงขึ้นหน่อยนะอ๋อเท่าเดิมครับ
เท่าเดิมครับ ใช่ครับเท่าเดิมแค่ว่าปาดเว้าแล้วฝังเจลเข้าไปเฉย
อ๋อ อ๋อปาดฟองน้ำ
ใช่ครับ
เว้าเข้าไปแล้วก็เอาเจลใส่เข้าไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ข้อดีคือนุ่มตูด
อืม ครับ
ข้อเสียคือเวลาเราจอดตากแดดมันร้อน
อ๋อ
ความร้อนมันจะคงที่ค่อนข้างนาน
อ๋อ
ใช่
ครับ
เพราะมันเป็นเจลข้างในอะครับ
อืมมันก็เก็บได้ทั้งความร้อนและความเย็น
ใช่ ใช่ครับ
ในเวลาเดียวกันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็จะแลกกัน
ก็ประมาณนี้ครับพี่ฮอโอ้โห
ครับ คอมดูเลยพี่
โคตรเต็มเลยพี่ฮอ
<laughs>
อันนี้แต่งเป็นแสนเลยนะ
ครับ
ภรรยารู้นะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเผื่อกลับบ้านไปแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วนะ
<laughs>
<laughs> พี่ฮอปั๊มนี่ปั๊มเดิมเหรอ
ปั๊มเดิมครับ ปั๊มเดิมจากศูนย์เลย เปลี่ยนแค่กระปุก
อ๋อนิชชิน
ใช่ครับ
กระปุกแล้วโดยปกติกระปุกเป็นไงครับ
กระปุกก็เป็นกระปุกใหญ่ๆเหมือน ZX10 อะครับ
อ๋อกระปุกใหญ่แล้วพี่ฮอมาใช้กระปุกเล็ก
จะเหมือนกัน ใช่ครับ
ครับ
ที่เหลือก็เป็น Brembo หมดทั้งคัน
โคตรหล่อเลย
เป็นไง
เดี๋ยวสมัยนี้นี่เขามีผลิตไหมครับรุ่นนี้
มีครับ แต่ว่ามันจะออกโฉมใหม่มาแล้วพี่
มีผลิต อ๋อ เป็นแบบปลาทูอ่ะใช่ไหมแต่อาเดียวใช่ไหมครับผมเห็นแล้วเห็นรูปหลุดๆมาแล้วอ๋อ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ แต่ผมดูรีวิวแล้ว หน้าไมค์วิ่ง top speed คือตัดที่ 260
อ๋อ
แต่ผมว่าความเร็วอ่ะมันไปได้อีก
ครับ อ๋อต้องไปปลด ต้องขึ้น dyno ต้องแฟดนะครับ
อันนั้นก็น่าจะครับ แต่ว่าเห็นความเร็วอ่ะมันตันที่ 260 แต่ผมว่า
ครับ
ตาม GPS น่าจะเร็วกว่านี้
ครับแต่อันนี้นี่เก็บไว้เถอะพี่ฮอโคตรหล่อเลยนะครับ
ครับ เก็บไว้อยู่แล้วพี่
เพราะว่า อนาคตนี่ ผมว่า เผื่อมีคนอยากเล่นเก็บไว้นี่
<laughs> ใช่ครับ
หล่อเลยอ่ะใครมีอยู่อ่ะใช่ไหมครับแล้วก็มี
ครับ
เป็นคาร์บอน
ใช่ครับของวูด
สติกเกอร์คาร์บอนกันฝาถังน้ำมันของวูด
ใช่ ของแท้
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นเพียวคาร์บอนกันรอย
เพียวคาร์บอนกันรอยถังน้ำมัน
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ฮอมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
โคตรหล่อเลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ Mike BKK Big Bike ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ โคตรหล่อเลย อยากลองสักรอบอ่ะพี่ฮอ
เอาเลยครับ
อ๋อใจดีอีกแล้วจัดไปอย่างนี้
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely.